ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Haval นะครับตัว H6 นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ประสบปัญหากันมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Haval นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวนี้ผมพามาชมนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะทำการนะครับออกแบบติดตั้งนะครับระบบในรถ Haval คันนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับลำโพง MidRange ชุดหน้า นะครับซึ่งเป็นลำโพงของทางอิตาลีนะครับของ Hertz นะครับชุดหน้าชุดหลัง นะครับแล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัว processor ตัวนี้ครับ นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับมาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับซึ่งเพื่อนเพื่อนสมาชิกประสบปัญหากันมากนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งนะครับก็ติดตั้งทางด้านหน้านะครับเวลาฟังเพลงนะครับก็ต้องมานั่งงอขานะครับก็คงไม่มีความสุขไม่ได้สุนทรี นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งที่ทางด้านท้ายนะครับทางด้านขวา นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งนะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวล แล้วเวลาเราฟังเพลงนะครับเราไม่ต้องไปนั่งงอขานะครับเพื่อความสุนทรีนะครับยืดแข้งยืดขานั่งแบบสบายๆฟังเพลงได้หลากหลายสไตล์เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Haval นะครับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราถึงมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange อย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange มีความสำคัญมาก นะครับเปรียบเทียบกับเครื่องเสียงบ้านนะครับเรามีตู้ลำโพงนะครับซึ่งเป็น2 channel นะครับวางอยู่ด้านหน้าเรานะครับพอเราบิดนะครับตัวตู้ลำโพงนะครับไปทางซ้ายนะครับเห็นไหมสัก45เราจะเห็นความแตกต่างมิติและวิธีเสียงนะครับจะโดนหักล้างไปโดยสิ้นเชิง นะครับในรถยนต์ก็เช่นกันนะครับมีปัจจัยหลายๆอย่าง นะครับที่ทำให้คุณภาพเสียงแย่ลงเพราะฉะนั้นวันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับเรามาดูครับ ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับนี่คือนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับจะอยู่ในส่วนตัวประตูนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับ ซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อนนะ นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด เรามาดูในส่วนที่2นะครับซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง เห็นไหมครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับเห็นไหม มันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบเห็นไหมครับเวลาเราปิดประตูนะครับเห็นไหมเวลาลำโพงทำงานปุ๊บมันจะมีการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคอนโซลเป็นเบาะมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการนะครับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานโอเวอร์ซาวด์ราชพฤกษ์เราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด แล้วเรามาดูนะครับงานติดตั้งจริงนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมาแล้วครับเราก็จะเห็นโครงสร้างและก็ตำแหน่งในการติดตั้ง เจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับเจ้าตัว Haval นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับออกแบบตำแหน่งมานะครับถือว่าดีมากๆนะครับเห็นไหมตำแหน่งไม่ต่ำเกินไปนะครับตำแหน่งนี้นะครับจะให้มิติและที่เสียงที่ดี นะครับแล้วเรามาดูครับเห็นไหมเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะมีค่าพวก นะครับพวก white insulation นะครับพวกพลาสติกพวกนี้นะครับที่ปิดพวกกันละอองน้ำมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการลอกเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ออกไปปั๊บนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก นะครับ reflection แล้วก็ลดค่าพวก leak เห็นไหมครับนะครับในรถประตูนะครับทุกยี่ห้อนะครับจะมีช่องนะครับพวกนี้นะฮะสำหรับรถพวกตั้งค่ายญี่ปุ่นนะฮะ นะครับหรือตั้งค่ายของจีนนะจะมีช่องพวกนี้สำหรับใส่พวกรางกระจกอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า leak แล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเจ้าตัวลำโพงที่มากับเจ้าตัว Haval ตัวนี้นะครับก็มีไซส์ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 6 นิ้วนะครับตัวนี้ครับจะติดตั้งลงพอดีเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังนะครับและก็พื้นฐานนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเรามาดูขั้นตอนเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Haval คันนี้นะครับของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราจะต้องเห็นนะครับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมทั้งพื้นฐานและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเรามาดูงานติดตั้งทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับดูงาน damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนพิถีพิถันนะครับไม่ใช่เอา damp มาแปะๆและเป็นอันว่าจบดูงานติดตั้งที่ใส่ใจของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อเคลิเบตมาทำการติดตั้ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นะครับเราดูการซับเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับ นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูนะครับ ดูการออกแบบเจ้าตัว spacer นะครับเราดีไซน์นะครับเพื่อให้เหมาะสมนะครับกับรถ Haval โดยเฉพาะ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เข้าไปใหม่นะครับเราก็ต้องเข้าใจโครงสร้างของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเพื่อนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีที่สุดนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราจะได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงและดูวัสดุที่เรานำมาใช้นะครับเป็นวัสดุเกรด A มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับรถนะครับเจ้าตัว Haval นะครับในส่วนของตัวชุดประตูหน้านะครับเรามาส่วนมาดูประตูชุดที่2นะครับเห็นไหม ดูงานออกแบบของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับความแตกต่างนะครับในการออกแบบติดตั้ง ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ นำหลักการมานะครับเข้ามาทำการนะครับประยุกต์ครับกับการติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับและดูงาน damp นะครับใส่ใจละเอียดนะครับเห็นไหมดูงาน damp นะครับจุดยึดเป๊กต่างๆมีเครื่องไม้เครื่องมือมาทำการปั๊มลูกเป๊กนะครับเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการเผยอ นะครับรวมทั้งการ damp นะครับนะฮะเห็นไหมการ damp ที่ดีนะครับต้องมีนะครับเจ้าตัวนะครับ enforcement เห็นไหม เราสร้างเจ้าตัว enforcement กับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับแล้วดูการออกแบบนะฮะเจ้าตัว spacer นะครับ พร้อมกับนำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบนะฮะแล้วดูการซับเสียง เห็นไหมครับ นิ่งมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก White Separation เลยครับ แล้วนอกจากนั้นครับเรามาดูนะครับขั้นตอนนะครับ ที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับเราทำการออกแบบดีไซน์นะครับตำแหน่งนะครับที่ให้เสียงเบสที่ดีที่สุดนะครับไม่เกะกะพื้นที่นะครับเรานั่งนะครับฟังเพลงได้สะดวกสบายนะครับไม่ต้องนั่งงอเข่านะครับซึ่งโดยทั่วไปในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ในรถ Haval นะครับจะติดตั้งตำแหน่งทางด้านหน้านะครับเวลานั่งก็อึดอัดนะครับต้องมานั่งงอขานะครับฟังเพลงก็อึดอัดแต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราเข้าใจโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ Haval นะครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับทางด้านขวามาดูเทคนิคในการออกแบบเห็นไหมฮะพื้นที่ใช้สอยนะครับเรายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาดูตำแหน่งนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub นะฮะนะครับ พวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วมาดูฮะ นะครับ เห็นนะฮะ นี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับเอาไฟเข้ามาใกล้ๆนะจะเห็นนะฮะมีการออกแบบดีไซน์เพจขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัว sub box นะครับแล้ว นะครับแข็งแรงแน่นหนานะครับตำแหน่งนี้ครับเป็นตำแหน่งที่ให้เสียงเบสที่ดีที่สุดนะครับสำหรับรถ Haval นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้ตัว Haval นะครับอยากจะได้การออกแบบที่ถูกหลักการนะครับได้เสียงเบสที่ดีนะครับเข้าใจโครงสร้างรถนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วเพื่อนสมาชิกจะพบกับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์หรือขั้นตอนในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์หรือชุด power นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดี และที่ประเด็นสำคัญนะครับเราได้อุปกรณ์ที่ดีนะครับเราก็ต้องมาเลือกตำแหน่งในการติดตั้งนะครับให้มีความเหมาะสมง่ายต่อการสวิตช์เรามาดูงานออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์กันครับ นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆหลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับมาทำการพับรูปเพื่อมารองรับโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับไม่เกิดการสั่นคลอน และที่ประเด็นสำคัญนะครับเรามาดูครับงานฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับพรีเมียมเลยนะครับเห็นไหมครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีและดูมาตรฐานในการไวสายนะครับเห็นไหมนะครับในการไวสายทางทีมงานวอนซาวและทุนครับเลือกใช้สายมาตรฐาน OFC นะครับมาทำการไวสายนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับในรถ Haval คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วครับอยากจะให้นะครับคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นอยากจะให้เจ้าตัว Power Amp นะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์ของยี่ห้อฟรีเกตนะครับการลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับ Power Amp ทำงานนะครับได้ดียิ่งขึ้นเราก็ได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ ในการ setup นะครับเจ้าตัว processor นะครับโดยการนำสัญญาณจากตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเราเลือกทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้า ชุดหลังนะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง นะครับพร้อมกับเจ้าตัว SubWoofer นะครับเราก็ได้ทำการ cut off นะความถี่นะครับจะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เราก็มีเป็นเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะฮะมาทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติก มีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะฮะ สำหรับเจ้าตัว RTA นะครับทำไมเราต้องใช้เจ้าตัว RTA ทำการวัด นะครับหนึ่งนะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับโครงสร้างมีความแตกต่างกันไปนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับของเจ้าตัวแดชบอร์ดก็มีผลต่อเรื่องความถี่นะครับต่อย่านความถี่นะครับพวกนี้จะเกิดความหักล้างเพราะฉะนั้นนะครับเราจะนำเจ้าตัวนะครับ RTA มาทำการวัดนะครับโดยการป้อนสัญญาณ pink noise นะครับซึ่งเป็น sine wave นะครับก็จะมาทำการนะครับแสดงผลที่หน้าจอนะครับว่าเราทำการปรับแต่งความถี่ในย่านไหนนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับนี่คือขั้นตอนในการปรับแต่งค่าพารามิติก นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเครื่องเคาะเครื่องเป่านะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่น ครับฟังรายละเอียดชิ้นดนตรีครับได้เด่นชัดนะครับถ่ายทอดนะครับทุกชิ้นดนตรี ครับฟังนะครับรู้สึกเป็นการผ่อนคลายโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัว sub box นะครับทำงานได้เบสที่แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่น นะครับ sub นะครับทำงานได้แม่นยำนะครับความถี่นะครับไม่เคลื่อนมานะครับ เก็บกบรายละเอียดของชิ้นดนตรีของพวกเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้านะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Haval คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Haval นะครับอยากจะได้มิติและวิธีเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับการนั่งฟังเพลงนะครับนั่งแบบสบายๆนะครับไม่ต้องนั่งนะครับงอขานะครับ เพราะโดยทั่วไปนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ก็จะติดตั้งนะครับอยู่ที่ตรงที่พักเท้านะครับเวลานั่งเรารู้สึกต้องเป็นการนั่งฟังเพลงแบบงอขารู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ แต่การออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามีการดีไซน์นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับเวลาฟังปุ๊บเรารู้สึกกับการฟังได้เป็นธรรมชาติฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงรถฮาวาคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ